ทริปบุญ วัดที่2โครงการ ถวายสังฆทานปลดทุกข์ข้าวสารอาหารแห้งปัจจัย ล้างห้องน้ำวัด นะฮะทั้งหมด9วัดในปีนี้ วัดนี้ เป็นวัดที่2หรือวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ส่วนตรงนี้คือห้องน้ำพระนะครับเราจะเป็นทำการในการล้างห้องน้ำอีกสักครู่จะมีภาพในการล้างห้องน้ำในส่วนที่คนมาใช้ มาวัดกันนะฮะ จะนำภาพมาให้ท่านได้ดูนะครับ เป็นการ อนุโมทนาสาธุนะฮะในการ ปลดทุกข์ปลดโศกปลดโรคปลดภัยประเคราะห์เสนียดจัญไรต่างๆในการล้างห้องน้ำวัดนะครับพาคณะมิตรศรัทธามาทำ ก็อานิสงส์ผลบุญนะครับสาธุอนุโมทนา นะครับกับทุกท่านที่ร่วมบุญกันมาด้วยแล้วก็ กับผู้ลงแรงในการทำในวันนี้ นะฮะ มาคอมเมนต์กันนะครับ มิตรศรัทธาก็กระจายกัน นะในการล้างห้องน้ำวัดปากน้ำ นะฮะหลายมุมหลายตอนนะครับ สาธุอนุโมทนาหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยพระเคราะห์เสนียดจัญไรนะฮะกายสังขารแข็งแรงแข็งแรง มีศรัทธา นะคราวนี้ก็มา เพราะว่า ล้างน้ำห้องน้ำวัดปากน้ำนะฮะ สะเดาะ เคราะห์ นะความทุกข์ความโศกความเศร้าเสนียดจัญไรเนาะค่อยคลายหายไป ครับก็เนี่ยฮะ แยกย้ายกระจายไปแต่ละมุมนะนี่ตรงนี้ก็เป็นส่วนของทำความสะอาดกระจกนะฮะ ที่ล้างหน้าล้างมือผู้ที่มา ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดปากน้ำนะฮะ ครับห้องน้ำวัดปากน้ำตรงที่ ประชาชน หลั่งไหลนะตลอดทั้งวันก็มากราบสรีระ สมเด็จช่วงนะครับ ก็จะใช้ห้องน้ำที่เราได้พามิตรศรัทธามาล้างกันนะฮะวันนี้มุมห้องน้ำผู้ชายนะฮะเสร็จมุมห้องน้ำผู้หญิงไปแล้ว
ทำตัวคนไม่เยอะ คนเยอะไม่ทำหรอก
ล้างห้องน้ำ ที่ปัสสาวะของผู้ชาย
ไม่เราต้องเอาจังหวะไงจังหวะ